สวัสดีครับ วันนี้พบกับพรีวิวแกะกล่องนะครับ สินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ vivo วันนี้อยู่กับ vivo Y สิบแปด เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยผมเองยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหน้าร้านเนี่ยจะเปิดขายที่ราคากี่บาทนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังกล่องกันหน่อยนะครับ เขาแจ้งสเปคอะไรมาให้เราทราบกันบ้างนะครับเขาแจ้งไว้สองอย่างนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องหลักนะครับ ที่ได้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ที่ได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และหน้าจอของเขาเนี่ยเขาแจ้งว่าสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดีนะ แต่เดี๋ยวค่าความสว่างเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งสีที่ผมสั่งมานะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งพอเราเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กเนี่ยจะมีเข็มจิ้มซิมมาให้เรานะ ด้านในกล่องเล็กนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ จะมีสาย ยู เอส บี นะครับทุกคน ซึ่งสาย ยู เอส บี ของเขาเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานและบัตรรับประกันสินค้านะครับ มีเคส ที พี ยู แบบใสมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ ขนาดก็กำลังดีเลย ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเครื่อง vivo Y สิบแปด นะครับ ในส่วนของหัวชาร์จเนี่ยรุ่นนี้เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ vivo Y สิบแปด นะครับ สีน้ำตาลที่ผมได้มาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆนะทุกคน มันจะมีความอมแดงด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับสีเม็ดมะขามไหมเออผมว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ไม่มีการเคลือบเงานะ และในส่วนของโมดูลกล้องนะครับทุกคน มันจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ พื้นผิวในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยมันจะเรียบเนียนไปกับฝาหลังเลย เพียงแต่ว่ามันจะมีความมันวาวนะครับ สะท้อนแสงได้ทุกคนเห็นไหม มันจะมีประกายพุ่งๆออกมาจากบริเวณเลนส์กล้องนะครับที่เป็นกล้องหลักนะ ด้านในเนี่ยมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับทุกคน แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นขอบตัดนะครับ นี่เลยขอบเนี่ยจะเป็นงานด้านนะทุกคน โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามดีเลยครับ เดี๋ยวมาลองใส่เคสดูหน่อยนะครับว่าใส่เคสแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ เคสจะเป็นเคสใสเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ใส่เข้าไปประกบกับตัวเครื่องแล้วก็ยังคงมองเห็นสีของฝาหลังอยู่นะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยตัวเคสจะนูนขึ้นมานะครับ จะอยู่สูงกว่าบริเวณกระจกเลนส์กล้องนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าบริเวณกระจกกล้องเนี่ยจะไม่มีรอยขีดข่วนเวลาที่เราวางเอาไว้บนพื้นแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็เจาะตามรูพอร์ตต่างๆแบบนี้เลยครับทุกคน เขาจะเว้นช่องเอาไว้นะครับ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเว้นช่วงสแกนลายนิ้วมือเอาไว้นะครับ ในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเขาหุ้มเอาไว้เลยนะ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับเขาก็เจาะบริเวณลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยถ้าเราจะถอดซิมหรือว่าใส่ซิมอาจจะต้องได้ถอดเคสนะ เพราะว่าตัวนี้เขาหุ้มเอาไว้เลยครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนนะเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็จะเป็นรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีลำโพงนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยแอบเสียดายมากๆทุกคนเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนะครับ ส่วนขอบของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะมีความหนาอยู่เหมือนกันนะทุกคนตามแบบฉบับพวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเป็นแบรนด์ vivo เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกราคาไม่ได้แพงมาก มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนแสงของหน้าจอเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะ เพราะว่าค่าความสว่างของหน้าจอนะครับพีคสูงสุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ นิตนะครับ ถ้าถามว่าไปใช้งานกลางแจ้งได้ไหม ผมว่าก็พอไหวอยู่นะทุกคน แปดร้อยสี่สิบ นิตเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ออกมาไล่เลี่ยกันนะครับ ที่ค่าความสว่างหน้าจอมันดีกว่านี้ จะเป็นตัว Oppo เอ หกสิบ นะครับ ถ้าเป็น Oppo เอ หกสิบ เนี่ย มันก็จะประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นิตเนาะ ก็จะมากกว่าตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับ มาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะ ส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยแอบเสียดายมากๆทุกคนได้เป็นเพียงแค่ เอช ดี Plus เท่านั้นเองนะครับ การดู YouTube เนี่ยฮาร์ดแวร์จะดูได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่ก็จะมีเป็นบางคลิปเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคลิปเนี้ย สามารถดูได้จนถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี เลยนะครับ ช่วงแรกๆที่ดูเนี่ยอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนะ แต่สักพักหนึ่งไปแล้วเนี่ยจะดูได้แบบราบรื่นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจออยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นะครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จะเป็นฟังก์ชันการสลับอัจฉริยะนะ เราไม่สามารถที่จะเลือกเปิด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาได้นะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเวลาไถฟีดข่าวก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ถือว่าไหลลื่นดีมากเลยนะ ลื่นปื๊ดเลยครับ อ่าแล้วการใช้งาน สอง หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้รองรับการใช้งาน สอง หน้าจอได้ไหมมาดูกันครับ ก็สามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งเป็น สอง ส่วนแบบนี้นะครับ ด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเรายังสามารถที่จะทำเป็นหน้าต่างลอยได้ด้วยนะครับ นี่เลย Facebook เราอาจจะเลือกเป็นกรอบเล็กๆ หน้าต่างเล็กๆ แบบนี้นะครับ ส่วนพื้นหลังเนี่ยอาจจะเล่นพวก YouTube แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พวกขอบของหน้าจอเนี่ยเรายังสามารถที่จะย่อหรือว่าขยายแบบนี้ได้ด้วยครับ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ โปรเซสเซอร์เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งเอาไว้นะ แต่ผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Helio จี แปดสิบห้า นะครับ ชิปเซตขนาดอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะ ถ้าเราไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ จะเป็นตัว vivo วาย สิบเจ็ด เอส เนี่ยคือ ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของ แรมเนี่ยรุ่นนี้ได้แรมมาที่ แปด กิกนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก แปด กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกเลย ถ้าเราไปเทียบกับตัว vivo วาย สิบเจ็ด เอส รุ่นก่อนหน้านี้จะได้แค่แรม หก เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ Storage เนี่ยรุ่นนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ในส่วนของ Storage เนี่ยจะได้เป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ยังไม่ใช่พวก ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แต่อย่างใดนะ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ ก็จะได้เป็น Android สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะได้ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างตัว วาย สิบเจ็ด เอส อยู่นะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะได้แค่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ส่วนกล้องหลังนะครับ ได้มาใช้งาน สอง ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องตัวที่สองเนี่ยความละเอียดจะแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นพวกกล้อง เอ ไอ อะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับ เขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนก็จะมีทั้งระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ และโหมดกลางคืนเนี่ยก็ยังมีพวกฟิลเตอร์สีต่างๆมาให้เลือกใช้งานเยอะเลยนะครับ ไปลองเลือกใช้กันดูนะ ที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นสีส้มเขียวนะครับ เคยใช้งานมาเนี่ยรู้สึกว่าสีนี้ถ่ายกลางคืนเนี่ยสวยมากเลย ส่วนโหมดต่อมาจะเป็นโหมดภาพคนนะครับ ก็เน้นเอาไว้ในการถ่ายคนโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นพวกโทนสีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติ สีวินเทจ แฟชั่นอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนไปลองเลือกใช้กันดูนะ และยังมีฟิลเตอร์แบบต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันที่โหมด Beauty กันหน่อยนะครับ โหมด Beauty เนี่ยสามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้ครบหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความเรียบเนียนของผิว โทนสีผิว ปรับความขาว ความกระชับ โหมดหน้าเรียวดวงตาจมูกปากอะไรแบบเนี้ย คือสามารถปรับได้ครบทุกอย่างเลย และยังมีโหมดท่าทางนะครับ มาให้เราเลือกใช้งานด้วยนะ เผื่อว่าใครคิดท่าโพสอะไรไม่ออกแบบนี้นะครับ และยังสามารถปรับค่า F ได้ด้วยนะครับ จะเอาฉากหลังเบลอร์มากเบลอน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนโหมดภาพถ่ายเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มีที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ นะครับ มีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานด้วย โหมดภาพถ่ายเนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายพวกวิวทิวทัศน์ถ่ายอาหารอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับ มาดูกันหน่อยทุกคน อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนใหญ่พวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ และยังมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับส่วนการถ่ายแบบหน้าเนียนนะครับ ปรับความเรียบเนียนของผิวเนี่ยมันจะ fix เอาไว้นะครับ ที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พาโนรามา เอกสาร slow motion โหมด time lapse โหมด Pro และโหมด Live Photo นั่นเองครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ ผมถ่ายด้วยโหมดปกตินะ ยังไม่ได้ใช้พวกโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ นี่คือระยะ สอง เอ็กซ์ นะ ระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับ ความคมชัดของแป้นพิมพ์ พวกตัวหนังสือ โอ้โหต้องบอกว่าชัดนะทุกคน ซูมเข้ามาใกล้ขนาดนี้นะฮะ ก็ยังเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลย นี่คือระยะปกติจะประมาณนี้เนาะขนาดตัวหนังสือนะครับ ส่วนรูปนี้จะเป็นการถ่ายตัวการ์ตูนนะฮะใช่ชินิสึหรือเปล่า <laughs> ถ้าเรียกผิดขออภัยนะนี่เลยนะครับถ่ายระยะ สองเอ็กซ์ ความคมชัดก็ถือว่าใช้ได้นะถ่ายในห้องรีวิวเนี่ยถึงแม้ว่าแสงจะน้อยนะครับแต่ว่าความคมชัดของภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดส่วนใหญ่เนี่ยลำโพงได้แค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ได้ลำโพงมาใช้งานหนึ่งตัวนะครับเพียงแต่ว่ารุ่นนี้ลำโพงมันจะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะนี่เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกมือถือมันจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะอ่ะรุ่นนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันนะครับที่สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเทสที่ความดังประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่ว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยจะได้ดีที่สุดเสียงไม่แตกนะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ไม่ใช่เจ้าชาย ที่มีให้เธอได้ทุกสิ่ง มีเพียงสองมือ
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo Y หนึ่งแปด นะครับถ้าเราไปเทียบกับตัว vivo วาย สิบเจ็ด เอส แล้วแล้วก็สเปคเนี่ยก็มีอัปเกรดขึ้นมานิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็จะคล้ายๆเดิมนะครับสิ่งที่เขาอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็คือในเรื่องของ refresh rate หน้าจอนั่นเองนะครับที่รุ่นนี้ได้จอมาเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่มในส่วนของ แรม นะครับจากรุ่นก่อนเนี่ย แรมได้แค่หกกิกนะแต่ว่ารุ่นนี้ได้แรมมาถึงแปดกิกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลกว่าเดิมนะครับสลับแอปไปมาอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับรุ่นนี้สามารถเปิดแอปพร้อมๆกันเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอปเลยครับและถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ